หิมะตกสวยงามมากเลยค่ะทุกคน ตกแต่เช้านะคะ ตกแต่เช้ายังบ่ทันหยุดเลย เป็นเม็ดน้อยๆคือเม็ดฝนนี่แหมค่ะทุกคน เห็นไหมเม็ดหิมะน่ะ เป็นคือเม็ดฝนน่ะคือเม็ดฝนรินนั่นแหม แปลงผักยายเจิ้ม ละก็มาจากเมืองไทยพุ่นละจะได้มาจัดการปลูกเลย ก็มาจากเมืองไทยก็สิบ่ทัน อุ่นเท่าใดดอกค่ะแต่ก็ปลูกผักได้อยู่ ยายเจิ้มก็มาถ่ายวิวนิดๆหน่อยๆให้ทุกคนดู พากไปนำแน่ อันนี้เสียงแป้งๆค่ะที่ว่าเสียงไอ้หิมะตกก้อนใหญ่มันบ่แม่นนะค่ะทุกคน เสียงห้างลิ้นจ้ะ ห้างลิ้นรางน้ำนะคะ ตอนถ่ายตอนนั้นยังก้อนเล็กๆอยู่เลยค่ะทุกคน ตอนนี้เม็ดใหญ่เลยค่ะ ดู เม็ดใหญ่ สวยไหมคะเหมือนปุยนุ่นเลย สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนยายเจิมชนบทสวีเดน มาเด้อค่ะทุกคนมากินข้าวยายเจิม อ่างก่อนค่ะ แกงเห็ดผึ้งหวาน ใส่หยังก่อนเนาะใส่อันผักหมค่ะใส่น้ำผักหม เพราะว่าบ่มีน้ำยานาง กับข้าวราสเบอร์รี่เป็นข้าวก่ำเอามือหยุมจั่งซี้เลยค่ะ มาค่ะมากินนำกัน แซ่บแซ่บ แซ่บทุกคนแซ่บ คำแรก อร่อยมากค่ะ ใส่ใบผักหม เอาปั่นเป็นในน้ำยานาง แล้วก็ใส่อันใบสดนำ แล้วก็บ่มีผักอีตู่ยายเจิมก็ใส่โหระพาลงไปค่ะ โหระพาที่อันปลูกไว้ใส่ช่องไอ้แข็งไว้อะนะคะ ช่องฟิตนะคะ ตอนซ่อมบ้างไว้ทั้งข้างนี่แหละ ใส่มือหยุมบ่ต้องใส่ช้อนส้อมดอก ข้าวก่ำ แซ่บๆกรุบกรุบกรุบล่ะทุกคน แต่เนี่ยเจียมยำกรุบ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 อยู่ แกงเห็ดผึ้งหวานกับบรรยากาศหนาวๆข้างนอก หิมะตก กินอิ่มแล้วก็ได้ไปย่างลุยหิมะ โทรศัพท์ยายเจิมคือว่าสูงจนเทินจั่งซั้นล่ะทุกคน เป็นจั่งใดเนาะออกมา เห็ดผึ้งหวาน เก็บใส่ช่องฟรีซได้แล้วก็ยามอยากกินก็เอามาแกง ยายเจิมเก็บไว้ตั้งหลายกิโลนะคะทุกคน อันลวกแล้วก็ไปใส่ช่องฟรีซไว้นะคะ ยายเจิมสูตรยายเจิมแกงอันมีหยังก็ใส่ลงไปล่ะเฮ็ดบ่คือบ้านเขานั่นนะเห็นคำใดก็แซ่บยามนั้นเอาอีกคำหนึ่งทุกคนโอ้ยเผ็ดน้อยหนึ่งค่ะแต่พริกเม็ดเดียวคือเก่าหั่นล่ะก็เผ็ดคือเก่าหั่นล่ะเฮ้ย ยายเจิมกินอิ่มแล้วก็มาคุยกับ FC นิดๆหน่อยๆ ตามสไตล์ยายเจิมคือเก่าล่ะค่ะ ไปถ่ายวิวอันบรรยากาศข้างนอก แล้วก็มานั่งกินข้าวเว้านำ FC ทุกคน แซ่บคือเก่าล่ะค่ะ ไอ้อาหารดัดแปลงของยายเจิมนะคะ หิมะก็ตก 3 มื้อแล้วเด้นี่นะ หิมะตกนะ อันที่ว่ายายเจิมเอาคลิปลงไป อันที่ว่ามีสัตว์นั่น เอาทุกคนก็เบิ่งแล้วล่ะ ที่ว่ายายเจิมมาถ่ายไว้อันแต่ 3 มื้อแล้วก็เอาคลิปลงรวมนำกันนั่นน่ะ แต่อันคลิปนี้นี่อันถ่ายเมื่อวานนี้ ตอนหิมะตก ตกยังบ่หนาน่ะค่ะ แต่มื้อนี้ก็ตกหนา ก็ไปถ่ายให้ทุกคนเบิ่ง ตอนมันตกเซาแล้ว แต่มันหนายามเช้าน่ะค่ะ แล้วก็มากินข้าว แกงเห็ดผึ้งหวาน คุยกับ FC นี่แหละค่ะ เอาแค่นี้แล้วนะเด้อค่ะทุกคน ทุกคนคงจะสบายดีกันเด้อค่ะเนาะ บ้านเราก็อากาศก็ร้อนแล้ว ดูแลสุขภาพได้ด้วยนะคะทุกคน อากาศร้อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ถ้ายายเจิมเว้าอันผิดตกประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ เว้าไปตามสไตล์ยายเจิมนี่แหละค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ พุ้นเด้ ยายเจิม มื้อนี้คือเว้าแปลกแท้เนาะ <laughs> กลับไปกลับมาแล้วเนาะว่าติ เอาแค่นี้ล่ะค่ะ บ๊ายบาย